สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้พี่กุ๊ดจะพาไปชมงานมอเตอร์โชว์นะคะเพิ่งไปมาแมปๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะแนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชม ว่าเขามีรถอะไรกันบ้างนะคะที่มาจัดแสดงที่นี่ค่ะ งานมอเตอร์โชว์ในปีนี้จุดเด่นที่เน้นก็เลยคือ รถไฟฟ้าค่ะรถที่ใช้ทั้งระบบไฟฟ้าและระบบน้ำมันนะคะ มีหลากหลายยี่ห้อเลยค่ะมีทั้งแบบอีโคคาร์ก็มีนะคะ แล้วก็เป็นแบบสปอร์ตก็มี แบบคันเล็กๆ city car ก็มีค่ะ เอส ยู วี สำหรับครอบครัวก็มีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆก็ลองชมตามที่พี่กูได้ถ่ายมาให้ชมเลยนะคะ มีหลากหลาย ยี่ห้อค่ะแล้วก็ หลากหลายโปรโมชั่นให้พี่ๆเพื่อนๆได้เลือกชมแล้วก็ติดต่อกับพนักงานขายหรือที่เราเรียกกันว่าเซลล์การขายค่ะมีทั้ง Audi Benz Bentley และก็รถญี่ปุ่นก็มีนะคะ ส่วนที่มาแรงๆเลยก็น่าจะเป็นรถที่นำเข้าจากประเทศจีนแล้วก็เกาหลีค่ะ เขาเน้นไปที่รถไฟฟ้าค่ะ มีทั้งแบบความจุ มากมายหลายหลากเลยค่ะเพราะว่าพี่พุทธก็ไปยืนดูก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะอันนี้คือ Audi ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆก็ลองชมไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็กึ่งคล้ายๆรถจี๊ปสมัยก่อนนะคะเป็นรถตรวจการค่ะ ชอบมากเลยค่ะคันนี้ อันนี้ก็เป็นน้องพริตตี้นะคะแต่ของรถยี่ห้ออะไรจำไม่ได้แล้วค่ะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็ยังมีรถ ปิกอัพหรือเราเรียกว่ารถบรรทุกเล็กนะคะ แล้วก็มี อีโคคาร์ค่ะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น ของอิซูซุมั้งคะจำได้ไม่แน่ค่ะ แล้วก็ เอ็ม จี ค่ะ ถ้าจองในงานมอเตอร์โชว์นะคะก็จะได้รับสิทธิพิเศษค่ะ พี่ๆเพื่อนๆก็ชมรถที่พี่กุ๊ดถ่ายมาให้ดูนี่นะคะพร้อมกับน้องพริตตี้ เอ่อน้อง มิสมอเตอร์โชว์ประมาณนี้นะคะก็จะยืนแนะนำ รถ แล้วก็คุณสมบัติต่างๆของรถค่ะในแต่ละรุ่นนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉพาะกิจค่ะ ไปเที่ยวถ่ายทำชมรถก็เลยคิดถึงพี่ๆเพื่อนๆค่ะก็เลยนำมาให้ชมค่ะส่วนพี่กุ๊กก็คิดเหมือนกันค่ะว่าจะเปลี่ยนรถค่ะ ก็คือโดยการนำรถคันเก่านะคะไปเทิร์นออกมานะคะแต่ก็รอดูค่ะว่าน้องพนักงานขายหรือเซลล์นั่นนะคะ จะ ได้รถในราคาที่เราต้องการหรือเปล่าค่ะ คิดอยู่ค่ะ ไม่ใช่ว่าร่ำรวยอะไรหรอกค่ะ พอรถคันที่ใช้อยู่มันก็สิบกว่าปีแล้วค่ะ พร้อมที่จะปลดระวางได้แล้วค่ะ ก็ได้ดูไว้อยู่ สองแบบค่ะ คือ แบบใช้ไฟฟ้า แล้วก็น้ำมันด้วย แล้วก็ในแบบธรรมดาธรรมดาค่ะ อันนี้ก็เป็นน้องที่มาให้การต้อนรับนะคะ ตัวนี้ก็ชอบมากค่ะ Lexus ค่ะ ตัวนี้ใช้ระบบไฟฟ้าและน้ำมันค่ะ รถมอเตอร์ไซค์และประดับยนต์ก็มีนะคะ กู๊ดจะทำไว้ในอีกคลิปหนึ่งค่ะ เพราะว่าความยาวมันยาวมากค่ะ ค่ะมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆในแบบกู๊ดๆนะคะ และพี่กู๊ดจะนำคลิปต่างๆหลากหลายหลายรูปแบบค่ะ ในแนวกู๊ดๆมานำเสนออีกนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย